สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับท่านที่เกิดปีชวดในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสิบห้า และ สองพันห้าร้อยสาม นั้น เมื่อชีวิตของคนปีหนูย่างเข้าสู่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ท่านมีแนวทางมีการดำเนินชีวิตไปในทิศทางใด โชคลาภวาสนาและบุคลิกของคนปีชวดทั้งหลายนั้นเป็นแบบไหน ในคลิปนี้เรามีคำตอบให้ท่านครับสี่ ปีชวดพศสองพันห้าร้อยสิบห้า หนูน้ำ โชคลาภของหนูที่เกิดปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า เมื่อย่างเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ มีแนวโน้มไปในทางที่ดีขึ้นมาก และสิ่งนี้ก็เกิดจากการสะสมประสบการณ์อันยาวนานของหนูน้ำ ก็ย่อมทำให้เขารู้ได้ว่าเขาไม่ควรเสี่ยงหากไม่มีความจำเป็น ชีวิตที่มีความมั่นคงดีอยู่แล้ว การใช้เวลากับตัวเองให้มากขึ้นและใช้เวลาว่างไปร่วมกิจกรรมกับเพื่อนเก่าบ้าง มีเวลาว่างก็หมั่นออกกำลังกายบ้าง หาเวลาเดินทอดน่องในสวนสาธารณะบ้าง เพื่อการผ่อนคลาย การทำจิตใจและทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นนั้น ย่อมเป็นเรื่องที่ดี ส่วนท่านที่มีปัญหากับเรื่องสุขภาพในปีนี้ ต้องใส่ใจกับอาการปวดหัว หรือโรคที่เกี่ยวกับสมองให้มากขึ้น หากพบว่ามีปัญหาในด้านนี้ควรปรึกษาแพทย์ไว้แต่เนิ่นๆ เพราะต้องกันไว้ดีกว่าแก้ อย่าปล่อยให้แย่แล้วแก้ไม่ทันนะครับ อุปนิสัยโชคลาภวาสนาของคนปีชวด ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า อุปนิสัยและโชคลาภของคนปีหนูน้ำ สองพันห้าร้อยสิบห้า นี้ เป็นดวงของนักเดินทางผู้ชอบแสวงหาที่ทำกินใหม่ๆ ไม่ว่าที่นั้นจะไกลหรือใกล้ หากท้องยังหิวจะต้องดันด้นไปหากินให้ได้ หนูน้ำจึงมีความสามารถหลายอย่าง และเขามักจะหาที่พักอาศัยได้ง่าย เพียงแค่มีที่พักพิงอาศัย ก็สามารถซุกหัวนอนได้ไปก่อน วันนั้นก็จะผ่านไปได้ และจากประสบการณ์ที่ผ่านมา ที่ได้ผ่านความลำบากมาตั้งแต่วัยเด็กนั้น ทำให้หนูน้ำชอบทำอะไรด้วยตนเอง ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าเขาไม่ค่อยไว้ใจใครและการทำอะไรด้วยตนเองก็มักได้ผลลัพธ์ออกมาดีกว่านั่นเอง และถึงแม้ว่าชีวิตในวัยเด็กของหนูน้ำมักเป็นชีวิตที่ค่อนข้างขาดแคลน ชีวิตวัยเด็กไม่อุดมสมบูรณ์ ไม่มีกินมีใช้เหมือนคนอื่นเขา ทั้งครอบครัว การศึกษา รวมไปถึงสุขภาพก็ไม่ถึงกับดีอย่างที่ควรจะเป็น แต่เพราะความอดทน ความเป็นนักสู้ และความกล้าหาญของเขานี้ทำให้หนูน้ำเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่เข้าใจชีวิตได้เป็นอย่างดี จึงมาเป็นผู้มีฐานะทางการเงินที่มั่นคงมากขึ้นตามอายุ เป็นผู้ใหญ่ใจดี ผู้มีอารมณ์ผ่อนคลายไม่เครียดกับชีวิตอีกต่อไป และการรู้จักปล่อยวางไม่จมอยู่กับอดีต จึงกลายเป็นจุดแข็งที่หนูน้ำมีเหนือคนอื่น และถ้าหากหนูน้ำรู้จักเอาข้อดีนี้นำมาใช้กับความรัก ก็ยิ่งจะทำให้ชีวิตมีความสมบูรณ์พูนสุข จะเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยเงินทอง และครอบครัวที่แสนจะอบอุ่น ก็หวังว่าท่านจะได้รับความบันเทิงกันบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ โดยเฉพาะท่านที่เกิดในปีหนู ในปีพศต่างๆที่เราได้นำมาวิเคราะห์ให้ท่านได้รับชมกัน และถ้าหากท่านมีข้อเสนอแนะ หรือคำถามใดๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ตามช่องทางด้านล่างนี้นะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม